สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเรื่องตัวเลขนะคะ ก็ภาษาสเปนจะเรียกว่า los números นะคะ los números วันนี้แค่เลขหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ แล้วก็จะมาสอนตัวอย่างประโยคคำถามนะคะ ว่าเวลาถามเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ย เขาถามว่ายังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็มีเสริมนิดหน่อยนะคะ วันในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องตัวเลขกันนะคะ เดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึงก่อนเนาะว่าภาษาสเปนเนี่ยคำนามมีทั้งเพศหญิงและเพศชายนะคะ แล้วเวลาที่คำนามนี้เป็นเอกพจน์กับพหูพจน์ อ่า article หรือ a a and the ที่อยู่ข้างหน้านะคะ รวมทั้ง adjective ก็จะผันเพศและพจน์ตามกันไปด้วยนะคะอันนี้ให้ดูคร่าวๆอย่างเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งภาษาสเปนคือ uno ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นทั้ง one แล้วก็ a อันนี้ถ้าเป็นเพศชายนะคะ masculino เพศชายเอกพจน์ก็คือหนึ่งถูกไหมคะ ก็คือ uno เพศหญิงก็จะเป็น una ถ้าเป็น plural plural ทำไมหนึ่งเป็น plural <laughs> มันก็คือ some นั่นเองอะค่ะ ก็คือจำนวนหนึ่งนะคะ แบบที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ ภาษาสเปนนี่ก็ถ้าเป็นเพศชายพหูพจน์แบบนี้ก็จะเป็น unos เพศหญิงก็จะเป็น unas นะคะ ส่วนถ้าเป็น the นะคะที่มีการชี้เฉพาะขึ้นมา เอกพจน์เพศชายก็จะเป็น el เอกพจน์เพศหญิงก็จะเป็น la นะคะ ถ้าเป็น plural ก็จะเป็น los กับ las ค่ะ อันนี้เกริ่นคร่าวๆเพราะเดี๋ยวจะได้เห็นเพิ่มเติมในคลิปต่อนะคะ แล้วก็ถ้าอยากฟังที่ค่อนข้างละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็จะอยู่ในคลิปพูดภาษาสเปนสวยๆนะคะ เพศและพจน์ในภาษาสเปนค่ะ ของเราเองค่ะ เดี๋ยวกดเข้าไปดูใน channel ได้เนาะ ตัวเลขในภาษาสเปนนี้นะคะ อืม มันอาจจะมีระบบการสร้างคำแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่หนึ่งถึงสิบเสมอเลย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เลขที่หนึ่ง uno uno สอง dos dos สาม tres tres สี่ cuatro cuatro ห้า cinco cinco หก seis seis เจ็ด siete siete แปด ocho ocho เก้า nueve nueve สิบ diez diez ลำดับถัดไปนะคะ เลขที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า ก็คือเลข หนึ่ง ถึง ห้า แล้วบวกด้วยเซไปข้างหลังนะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเสียงข้างหน้าบ้าง แต่ก็ประมาณนี้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หนึ่ง เรียก uno ใช่ไหมคะ สิบเอ็ด ก็คือ once once สอง คือ dos ใช่ไหมคะ สิบสอง ก็คือ doce doce สาม คือ tres ใช่ไหมคะ สิบสาม ก็คือ trece trece สี่ cuatro สิบสี่ catorce catorce ห้า cinco สิบห้า quince quince มาดูตัวเลขที่เหลือจาก สิบหก ถึง ยี่สิบ นะคะ ส่วนของ สิบหก ถึง สิบเก้า เนี่ยค่ะ มันก็เหมือนกับ สิบหก โอเคไหมคะ เช่น diez ที่แปลว่า สิบ ใช่ไหม seis ที่แปลว่า หก y แปลว่าและ ถูกไหมคะ diez y seis ก็คือ สิบ กับ หก แต่ว่าเขาอ่านรวบเสียง แล้วก็การเขียนก็เขียนรวบกันไปเลยเป็น dieciséis นะคะ dieci เปลี่ยนจาก zeta เป็น c แล้วก็เปลี่ยนจาก y เป็น e latina เห็นไหมคะ แล้วก็บวกด้วย seis ตามไปเลยนะคะ เดี๋ยวออกเสียงตามเราเนาะ หก seis สิบหก dieciséis dieciséis เจ็ด siete สิบเจ็ด diecisiete diecisiete แปด ocho สิบแปด dieciocho dieciocho เก้า nueve สิบเก้า diecinueve diecinueve ส่วนเลข ยี่สิบ นะคะ veinte ไม่เหมือนใครค่ะ ไม่เหมือนเลขสองนะคะ มาดูคำถาม เวลาถามว่าเท่าไหร่นะคะ ภาษาสเปนก็จะขึ้นต้นด้วย cuánto ที่เห็นเขียนสี่ตัวข้างบนนะคะ จะเห็นว่าผันตามเพศและพจน์เห็นไหมคะ ถ้าเป็นเอกพจน์ เพศชาย cuánto เอกพจน์เพศหญิง cuánta พหูพจน์เพศชาย cuántos พหูพจน์เพศหญิง cuántas ประมาณนี้นะคะ คราวนี้เราอาจจะต้องเอ่อค่อยๆจำว่าอะไรที่นับเป็นเพศชายเพศหญิงอะไรแบบนี้นะคะ บางคำก็ใช้ cuánto ไปเลย เช่นถามว่าราคาเท่าไหร่ cuánto cuesta cuánto cuesta หรือ cuánto es cuánto es นะคะ เวลาตอบก็บอกตัวเลขกับจำนวนเงิน เช่น cinco euros cinco euros สำหรับคำถามที่ขึ้นต้นด้วย cuánta เนี่ยนึกไม่ออกจริงๆนะคะตอนนี้ ถ้านึกออกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลัง <laughs> คราวนี้ก็ไปที่ cuántos ถูกไหมคะ เราก็จะใช้ cuántos เวลาที่เราจะถามว่าเท่าไหร่กับสิ่งที่เป็นเพศชาย พอถามว่าเป็นเท่าไหร่กับสิ่งที่เป็นเพศชายเราก็จะถามเป็นพหูพจน์เสมอ เช่น ¿Cuántos años tienes? Años คือปีถูกไหมคะ ¿Cuántos años tienes? ก็ถามว่าคุณมีอายุเท่าไหร่ อายุกี่ปีแล้วนะคะ Tienes ก็คือ verb tener ที่แปลว่ามีผันตาม tú นะคะ เวเวลาตอบเราก็จะตอบว่า tengo นะคะ ฉันมี tengo veinte años tengo veinte años โอเคค่ะ cuántas เนี่ยตัวอย่างที่จำได้เห็นบ่อยๆนะคะ ก็คือถามว่ามีกี่คน คำว่าคนในภาษาสเปนนี่คือ persona นับเป็นเพศหญิงนะคะ ก็จะถามว่า cuántas personas hay จุดจุดจุดว่ามีคนกี่คน ตึ้งๆ ตามเงื่อนไขไหนนะคะ อย่างอันนี้ถามว่ามีคนบนรถบัสกี่คน ก็ถามว่า cuántas personas hay en el autobús นะคะ cuántas personas hay en el autobús ค่ะเวลาเวลาตอบเราก็ตอบว่า hay veinte personas hay veinte personas นะคะ นอกจากคำถามว่า cuánto cuántos cuántas เออก็จะมีคำถามอื่นนะคะ ที่ใช้เยอะๆเลยคือ qué hora es นะคะ หรือ qué hora tienes นะคะ เวลากี่โมงแล้ว อาจจะได้ยินคนถาม qué hora son ก็ได้นะ ถ้าเขาค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ใช่แบบบ่ายโมงหรือว่าตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะเอ่อแล้วเวลาเราตอบคำถามเขาเนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันนาฬิกามันเลขสองขึ้นไปก็จะใช้ son นะคะ แล้วก็ son las นะคะ เช่น son las nueve de la mañana นี่คือเก้าโมงเช้า ถ้าเป็นเลขหนึ่งก็ es la es la una de la tarde นี่คือตอนบ่ายโมงนะคะ เอ่อ ถ้าบอกว่าตอนค่ำ son las ocho de la noche นะคะ อันนี้ก็ตอนสองทุ่มนะคะ son las ocho de la noche อีกคำถามหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันนะคะ คือ cuándo cuándo จะแปลว่า when ถูกไหมคะ ปกติแล้วก็จะใช้กับเวลาที่ค่อนข้างกว้าง ถ้าเราต้องการถามแบบเวลาที่เป็นชั่วโมงเราก็จะใช้แบบ qué hora แบบเมื่อกี้นะคะ แต่บางครั้งเราก็สามารถจะถามใช้ cuándo ได้เหมือนกัน เช่น cuándo vas a venir cuándo vas a venir คุณจะมาถึงกี่โมงหรือคุณจะมาถึงตอนไหนนะคะ เราก็อาจจะตอบว่า el lunes a las ocho en punto el lunes a las ocho en punto อันนี้ก็จะแปลว่าวันจันทร์ตอนแปดโมงตรงนะคะ มาที่วันในหนึ่งสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวดูตรงคำว่า los días de la semana ก่อนนะคะ หลายคนจะจำว่าคำที่ลงท้ายด้วย r จะเป็นเพศหญิงนะคะ แต่ไม่ใช่กับทุกคำนะคะ อย่างคำง่ายๆที่ใช้กันทั่วไปคำว่า día ที่แปลว่าวันนะคะ ก็เป็นเพศชายนะคะ เราก็เลยจะใช้ article el หรือว่า los นะคะ แล้วก็ semana จะเป็นเพศหญิงนะคะ สัปดาห์เป็นเพศหญิงก็เลยจะใช้ la semana นะคะ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันนะคะคำว่าวันในหนึ่งสัปดาห์เรียกว่าอะไรบ้าง Lunes วันจันทร์ ดวงจันทร์ก็คือ la luna นะคะ Lunes la luna ดวงเอ่อวันอังคาร Martes Martes วันพุธ Miércoles Miércoles วันพฤหัส Jueves Jueves Viernes วันศุกร์นะคะ Viernes Viernes วันเสาร์ Sábado Sábado วันอาทิตย์ Domingo Domingo คราวนี้แต่ว่าพระอาทิตย์ในภาษาสเปนไม่เกี่ยวอะไรกับ Domingo นะคะ คือคำว่า el sol นะคะ el sol เป็นพระอาทิตย์ในภาษาสเปนค่ะ ก็วันนี้เอาง่ายๆเบาๆนะคะ ดนตรงดนตรีอะไรไม่ค่อยมีให้ใครเลยค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยๆพัฒนากันไปเนาะนะคะ หวังว่าจะได้ความรู้ง่ายๆไปฝึกใช้กันนะคะ แล้วเจอกันวันหลังค่ะ สวัสดีค่ะ